ใช้ เอ ไอ บน Microsoft Word แล้วนำไปทำเป็น Presentation บน Powerpoint ได้ง่ายๆ ด้วย Acer Swift 14 AI
ใน สอง นาทีกันค่ะ
คลิปนี้หวานใช้ Acer Swift 14 AI ที่มาพร้อมผู้ช่วยส่วนตัว Copilot จะช่วยได้ขนาดไหน เดี๋ยวเราไปดูกันนะคะ เริ่มจากเปิด Microsoft Word ขึ้นมาเลยค่ะ แล้วกดที่ปุ่ม Copilot ตรงนี้ พิมพ์ prompt หรือสิ่งที่ต้องการลงไป เช่น ห้า วิธีหารายได้เสริมปี สองพันยี่สิบห้า ตอนนี้เราก็จะได้คอนเทนต์ ห้า วิธีหารายได้เสริมปี สองพันยี่สิบห้า มาอย่างรวดเร็วเลยค่ะ หลังจากนั้นกดที่ปุ่มแชร์ Copy Link แล้วไปที่ Powerpoint กดเลือก Copilot ที่ปุ่มนี้ วางลิงก์ที่เรา Copy เมื่อกี้ลงไปตรงนี้เลยค่ะ เราก็จะได้ Presentation จากเนื้อหาในไฟล์ Word เมื่อกี้มาอย่างรวดเร็วเลยค่ะ จัดหน้าสไลด์ให้สวยงามด้วยฟีเจอร์ Designer ที่มีรูปแบบให้เราเลือกเยอะแยะเลยค่ะ หวานเลือกเป็นแบบนี้แล้วกันนะคะ และถ้าเราอยากจะเพิ่มรูปสวยๆให้กับสไลด์ของเรา ก็แค่บอกผู้ช่วย Copilot สมมติว่าเราต้องการหาภาพเกี่ยวกับ e-commerce ก็แค่สั่งไปว่าช่วยค้นหาภาพเกี่ยวกับ e-commerce ให้หน่อยค่ะ แค่นี้ผู้ช่วย Copilot ก็จะไปหาภาพที่เราต้องการมาให้แล้วค่ะ กดลิงก์เพื่อไปเลือกภาพได้เลย สเปคเครื่องดี และมี เอ ไอ ที่สะดวกขนาดนี้ มากับตัวเครื่องใน Acer Swift 14 AI เลยค่ะ ดีไซน์เรียบหรูตัวเครื่องบางเบา พกพาสะดวก นอกจาก เอ ไอ ที่มากับตัวเครื่องแล้ว Acer Swift 14 AI เครื่องนี้ยังสามารถใช้งานโปรแกรมต่างๆ ที่เหล่าครีเอเตอร์ใช้กันเป็นประจำได้อย่างดีเลยค่ะ ไม่ว่าจะเป็นโปรแกรม CapCut Canva หรือการใช้งาน เอ ไอ อื่นๆ เช่น Midjourney Suno Luma เอ ไอ ก็ใช้ได้เต็มประสิทธิภาพ ตัวเครื่องไม่หน่วง ใช้เวลา gen ไม่นานเลยค่ะ ไม่เชื่อ หวานจะลองให้ดู นี่ค่ะ ปกติโปรแกรมพวกนี้คนจะเข้าใจว่าต้องใช้กับเครื่องแรงๆ หรือคอมประกอบเพื่อจะให้ gen ภาพออกมาได้เร็ว แต่ Acer Swift 14 AI เครื่องนี้
ถึงจะเป็นเครื่องรุ่น Thin and Light ตัวเครื่องบางเบา แต่สเปคแรงไม่ธรรมดาเลยค่ะ ที่เครื่องสามารถประมวลผลได้เร็วก็เพราะ
มาพร้อมระบบประมวลผล IntelCoreUltra ไฟว์ Processor เจนใหม่ล่าสุด
จึงตอบสนองการใช้งาน เอ ไอ ได้อย่างรวดเร็ว
และมีประสิทธิภาพ
ลื่นไหลสุดๆ
หน้าจอ สิบสี่ นิ้ว โอ แอล อี ดี จะดูหนังหรือทำงานก็ให้ภาพสวยคมชัด มาพร้อมผู้ช่วยส่วนตัว Copilot
ได้อย่างสะดวกและรวดเร็ว ง่ายๆ แค่กดปุ่มบนคีย์บอร์ด
แบตเตอรี่ใช้งานได้ยาวนานถึง สิบเจ็ด ชั่วโมง ไม่ต้องพกสายชาร์จเลยค่ะ
มี Windows สิบเอ็ด และ Microsoft Office Home and Student
แค่เปิดเครื่องก็พร้อมลุยงานได้เลย Acer Swift 14 AI ตอบโจทย์ทุกการใช้งานจริง ๆ ค่ะ ช่วยให้การทำงานรวดเร็ว และมีประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้น ประหยัดเวลา
เหมาะกับคนที่ productive แบบหวาน ชอบทำงานพร้อมกันหลาย ๆ อย่าง ซึ่งถ้าเราใช้หลาย ๆ ฟังก์ชันพร้อม ๆ กัน
ไม่ว่าจะใช้ เอ ไอ ฟังเพลง เปิดไฟล์หนัก ๆ เครื่องนี้ก็เอาอยู่ค่ะ
ใครที่กำลังมองหาโน้ตบุ๊กสวย ๆ สเปคดี ๆ พร้อมสำหรับ เอ ไอ และพกพาสะดวกไปได้ทุกที่
Acer Swift 14 AI เครื่องนี้ หวานแนะนำเลยค่ะ